สวัสดีค่ะ น้องไอเดียมาแล้วค่ะ หมาน้อยที่ไหนนะเนี่ยชะอึกชะอึกอยู่ ไอเดีย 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 <laughs> อาบน้ำเพิ่งเสร็จนะคะทุกคนวันนี้พี่อายเขียนคิ้วให้หนูด้วยนะคะ ด้วยดอกอัญชันนะคะนี่ คิ้วสวยเลย ไอเดีย ไอเดียเป็นหมาน้อยนะคะ ขอบคุณผ้าห่อนะคะ อ่า แม่ติ๋มแม่แม่มส่งมาให้เนาะ ไอเดีย ไอเดีย ชะอึกชะอึก หายแล้ว อุ้ยน่าสวยมากเลย ยิ้มหน่อยค่ะ ไอเดีย ไอเดียยิ้มหน่อย อ้าว <laughs> ยังไม่หายเลย อ่า ขอตัวไปกินนมก่อนนะคะ กินนมให้หายชะอึกชะอึกก่อนนะคะ อ่า ขอบคุณชุดสวยจากพี่เซคาด้วยนะ เสื้อสวยๆนะคะ บ๊ายบาย